กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเจ้าขา ผู้อยู่ทางใกล้และทางไกลในประเทศและก็ต่างประเทศที่กำลังรับชมผู้ข้าอยู่ตอนนี้เนาะพี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็ได้มาพบพ้อกับผู้ข้าอีกตามเคยเนาะพี่น้องเนาะ คิดบ่ออกพี่น้อง แต่ละมื้อแต่ละเว็นนะคิดบ่ออกจักสิเฮ็ดหยังให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะเจ้าค่ะ มื้อนี้ก็ยังหนีบ่พ้นขันหมากเบ็งพี่น้องเจ้าค่ะ เป็นขันหมากเบ็งแบบผู้ดีเจ้าค่ะ อันนี้ผู้ข้าตั้งชื่อเองเด้อ บ่แม่นบ่มีในอันบทที่เขาเขียนไว้ มันบ่มีหยังเด้พี่น้อง มันบ่มีที่เขาเอิ้นกันดอก แต่ผู้ข้าเว้าเองว่าขันหมากเบ็งแบบผู้ดี เพราะว่าผู้ข้าสิเฮ็ดออกมาให้มันสวยงามที่สุดเจ้าค่ะ เนาะ มาเบิ่งมาชมนำกันพี่น้องเจ้าค่ะ ก่อนสิไปเบิ่งไปชมนำกัน ผู้ข้าขอฝากหน่อยเด้อเจ้าค่ะ ช่องพัชชาพาเพลินเด้อเจ้าค่ะ ฝากพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนไปกดติดตามให้ผู้ข้าหน่อยเด้อเจ้าค่ะ ผู้ใดฮักแพงผู้ข้าก็ไปกดติดตามให้แหน่จ้า เป็นอีกช่องหนึ่งของผู้ข้าเนาะเจ้าค่ะ มาเบิ่งมาชมนำกันเลยจ้า ว่าสิออกมาเป็นแนวใดเนาะจ้า อันนี้คือสิ่งที่เราต้องเตรียมเนาะเจ้าค่ะ ก็คือกีบผกาเจ้าค่ะ ผู้ข้าได้พับเป็นกีบไว้แล้วเด้อจ้าพี่น้องจ๋า กีบผกาหลายๆคนก็พับเป็น แต่หลายๆคนก็ยังพับบ่เป็นเนาะ ผู้ข้าก็สิพับให้เบิ่งพอสมมาพาควรเนาะจ้า ฉีกใบตองมาความกว้างก็ประมาณ 3 นิ้วเนาะเจ้าค่ะ ผู้ข้าวัดเอาจากข้อมือเจ้าของเลยเด้อจ้า พับทบเข้าแนวนี้จ้า แล้วก็พับทบเข้าจ้า ฝั่งนี้ก็เฮ็ดคือกันจ้าพี่น้องจ๋า พับทบเข้าแล้วก็พับทบเข้า นี่ กีบผกาเด้อจ้า เป็นลักษณะแบบนี้เนาะ หลังจากนั้นก็แม็กให้เรียบร้อยจ้า พอเราได้กีบผกาแล้วพี่น้องเจ้าขา หลังจากนั้นเราเริ่มมาทำกรวยเลยพี่น้องจ๋า เนาะ เริ่มมาทำกรวยเลย กรวยก็ตามเคยเนาะ พัชชาก็จะใช้ใบตองสองแผ่นจ้า มีขนาดแผ่นเล็กและแผ่นใหญ่เนาะเจ้าค่ะ เป็นสองแผ่นมาซ้อนเข้ากันอย่างนี้เด้อจ้า หางใบตองแผ่นที่สองต้องลดหลั่นลงมาเด้อจ้า บ่ให้เสมอกันหรือบ่ให้เพียงกันเด้อจ้า หลังจากนั้นก็แม็กให้แน่นก่อนจ้ะ แล้วก็ม้วนกรวยเลยจ้า ม้วนกรวยก็ม้วนกรวยธรรมดาเลยเด้อ นี่ ม้วนกรวยธรรมดาเลยจ้า พอเราได้กรวยแบบนี้เสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้นเรามาเริ่มเจียนข้างล่างออกจ้ะ เจียนข้างล่างออกพอประมาณเนาะจ้า นี่ก็สิเป็นขันหมากเบ็งที่ขนาดใหญ่หน่อยนิดนึงเด้อพี่น้องจ๋า หลังจากนั้นเราก็เริ่มเลยจ้า เริ่มวางใบตองเข้าไปเลยทั้งหมดสี่ทิศเด้อจ้า ใบตองเนาะที่เฮาสิวางลงไป ให้มันตรงกันเด้อจ้า เวลาวางใบตองเนาะ จะได้ออกมาสวยพี่น้องจ๋า ขันหมากเบ็งนี่พี่น้องเจ้าขา บางคนเฮ็ดขันหมากเบ็งบ่งาม แต่ตกแต่งออกมาแล้วงามงาม บางคนเฮ็ดขันหมากเบ็งงามงาม แต่ตกแต่งออกมาบ่งาม กะมีพี่น้อง พอรอบแถวแรกแล้วเนาะ แถวที่สองก็ลดหลั่นลงมานิดนึงจ้า สับหว่างเด้อจ้า นี่ใช้สับหว่างกันลงมาจ้า แถวที่สอง นี่ ให้มันได้ทั้งหมดแปดอันเนาะจ้า แปดกาบ สับหว่างกันไปเรื่อยๆ จ้า แถวที่สามก็สับหว่าง บ่ได้สับหว่างแล้ว บัดนี้เฮ็ดให้ตรงแถวแรกเลยจ้ะ นี่เฮ็ดเรียงกันลงมาตรงแถวแรกเลย แม็กหลายๆ เลยจ้ะ ให้แน่นๆ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ แถวต่อไปก็สับหว่างให้ตรงตัวนี้ ตัวนี้ บัดนี้ ง่ายๆ เลยพี่น้องจ๋า ถ้าคนมีพื้นฐานอยู่แล้วเบิ่งเท่านี้ก็สิเข้าใจเนาะจ้า แต่ถ้าคนที่บ่เคยเฮ็ดเลยเพิ่นก็อาจสิงงเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ข้าบ่ให้งงดอก ผู้ข้าสิให้เข้าใจง่ายๆ พี่น้องจ๋า สับหว่างไปสับหว่างมาเจ้าค่ะ นี่ นี่ บัดนี้แถวที่สาม บัดนี้แถวที่สามก็มาใส่ฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งนี้ อันเว้นอัน อันเว้นอัน แถวหนึ่งสิมีสี่อันเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ตัวนี้ ใส่ตัวนี้ แล้วก็มาใส่ตัวนี้ให้เว้น บัดมาแถวต่อไปก็ใส่ตัวนี้ แล้วก็เว้นตัวนี้ เว้นกันไปเว้นกันมาเท่านั้นนะพี่น้องจ๋า นี่เห็นบ่ ง่ายๆ จ้าพี่น้องจ๋า เว้นกันไปเว้นกันมา รอบหนึ่งสิมีแค่สี่กาบ นี่ เว้นไปเลยจ้า นี่เฮาเว้นตัวนี้ให้เป็นหยัง เฮาบ่ใส่ตัวนี้ เฮาก็เว้นมาพี้โลด บัดแถวต่อมาเฮาจั่งใส่ตัวนี้ ตัวที่เฮาเว้นไว้นะพี่น้องเนาะ พี่น้องสิได้เข้าใจ ถ้าคนมีพื้นฐานเพิ่นก็สิเข้าใจ คนบ่เคยเฮ็ดเพิ่นบ่เข้าใจเด้พี่น้อง ผู้ข้าก็ต้องอธิบายละเอียดแหน่จักหน่อยเนาะ อธิบายไปอธิบายมาก็ย้านพี่น้องงงซ้ำ <laughs> เนาะ ก็ถ้าเบิ่งถ้าชมนำกันบัดใกล้สิแล้วพี่น้องเจ้าค่ะ ว่าสิออกมาเป็นรูปลักษณะแบบใดเนาะเจ้าค่ะ เพราะว่าถ้าให้เบิ่งจนแม็กแล้วเบิดสุกาบก็คือสินานพี่น้องจ๋าเนาะ พอให้เบิ่งพอคร่าวๆ พอเป็นความรู้เนาะจ้า พอเฮ็ดลงมาได้สี่กาบ หนึ่ง สอง สาม สี่ บัดนี้พี่น้อง เฮาก็เฮ็ดสับวางคือเก่า แต่บ่คือเก่า บัดนี้ชั้นที่ห้าเป็นหยังจั่งบ่คือเก่า เอาขึ้นมาให้เพียงกันเลยจ้ะ เริ่มเอาขึ้นมาให้สูงขึ้นเรื่อยๆ สูงขึ้นเรื่อยๆ บ่ให้ต่ำลงแล้วนี่ อันนี้คือมันต่ำลง ต่ำลง บัดนี้เฮาสิให้มันสูงขึ้น สูงขึ้น สูงขึ้นเรื่อยๆ เด้อ บัดนี้พี่น้องจ๋า นี่ เฮาสิให้มันสูงขึ้นพี้ บัดนี้ให้มันสูงขึ้นกว่ากันเรื่อยๆ บัดนี้ เพราะว่ามันสิบานออกเด้บัดนี้ ถ้ามันสูงขึ้น นี่คือเทคนิคเนาะพี่น้องเนาะ บางคนว่า โอ๊ย ขันหมากเบ็งบานๆ ออก เขาเฮ็ดแนวใด เฮ็ดแนวใดมันก็บ่บานออกจักเทื่อ นี่แหละพี่น้องเบิ่งไว้เด้อ นี่แหละเป็นสูตรลับ สูตรลับนะ <laughs> มันก็บ่ลับดอกพี่น้องเจ้าขา มันก็ฮู้จักกันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วแหละ สำหรับคนที่เฮ็ดงานบายศรีงานใบตองเป็น เขาเจ้าก็ฮู้จักเทคนิคกันเบิดแล้วพี่น้องจ๋า แต่คนที่บ่เก่งหรือว่าบ่ชำนาญหรือว่าเพิ่งฝึกหัด อยากฮู้อยากเป็น ก็ยังสิบ่ฮู้ บางคนบ่ฮู้เลยพี่น้องจ๋า เฮ็ดสูงขึ้นเพียงกัน สูงขึ้นเพียงกันแล้วก็สูงไปเรื่อยๆ นี่ เริ่มเพียงกันปั๊บ ต่อไปก็สูงขึ้นเรื่อยๆ สูงขึ้นเรื่อยๆ มันสูงขึ้นกว่ากันเรื่อยๆ ให้มันเลยกัน ถามว่าง่าย ถ้ามันบ่เลยกัน มันบ่เกินกัน มันสิบ่บานเด้พี่น้องจ๋า สับวางคือเก่า แถวละสี่อันคือเก่าจ้า แต่ให้สูงขึ้นเรื่อยๆ บ่ให้เรียงกันลงมาแนวนี้ ถ้าเรียงลงมาแนวนี้คือต่ำลง ต่ำลง บัดนี้ให้สูงขึ้น สูงขึ้น บัดนี้ เด้อจ้า นี่เห็นบ่ ให้สูงขึ้นกว่าแถวตัวนี้หน่อยนึง บ่ให้สูงขึ้นเกินกันหลายดอก ให้สูงขึ้นอย่างละหน่อย เพราะว่าบัดขันหมากเบ็งมันสิบ่เป็นทรงแบบนี้เด้ มันสิเป็นทรงบานออกเพอเวอร์เด้บัดนี้ ถ้าเฮ็ดสูงขึ้นไปเรื่อยๆ สูงขึ้นไปเรื่อยๆ ก็ประมาณจักหกเจ็ดแถวพี่น้องจ๋าเนาะ แล้วแต่เฮามักเลยว่าเฮาอยากได้น้อยอยากได้ใหญ่ก็ได้พี่น้องจ๋า นี่ ตัวนี้ก็สับมาวางนี่ก็สูงขึ้นอีกบาดนี้ นี่ ให้สูงขึ้นกว่ากันนิดเดียวพี่น้อง อย่างละนิดเดียว นิดเดียว สูงขึ้น แล้วก็เริ่มถี่ได้บาดนี้ เริ่มถี่กันแล้วก็สูงขึ้น เพราะว่าเฮาเฮ็ดอันนี้มันยังเริ่มห่างอยู่ แต่มาตัวนี้ต้องเริ่มถี่ขึ้นแล้ว มันก็สิเป็นอีกทรงหนึ่งออกมา ตอนนี้เฮาก็ครบแล้วเนาะพี่น้องเนาะ กะว่าสิพอแล้ว อย่างละ 10 เนาะจ้ะ 10 กาบ บัดนี้ก่อนให้เฮาสิพอเจ้าค่ะ ชั้นสุดท้ายเลย ฉีกใบตองมาแบบนี้เด้อจ้าพี่น้องเจ้าขา ขนาดใหญ่เนี่ยเด้อเจ้าค่ะ เพราะว่าเฮาเฮ็ดไปเรื่อยใบตองเฮาต้องขนาดใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องจ๋า ขนาดมันต้องเพิ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเด้อจ้า สุดท้ายเลยให้เฮาพับแนวนี้จ้ะ นี่ นี่ พับเฉียงแนวนี้จ้ะ แล้วเฮาก็ปิดลงไปเลยนี่ นี่จ้ะ ปิดลงไปแนวนี้เลยเด้อจ้ะ กะสับวางกันคือเก่าจนครบเนาะเจ้าค่ะ จำนวนกีบกะสิตกอยู่ประมาณชั้นละ 11 กีบหรือ 12 กีบเด้อจ้า นี่จ้ะ เฮ็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยจ้า ส่วนเป็นตีนของขันหมากเบ็งเนาะ ตีนของขันหมากเบ็งผู้ข้ากะสิได้เปรียเป็นตะขาบเด้อเจ้าค่ะ ตีนของขันหมากเบ็งก็ได้เนาะ จำเป็นต้องได้เอาวางละแม็กเจ้าค่ะ เพราะว่ามันจะจับยากแล้ว เพราะว่ามันเริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้ว ตอนนี้ยังบ่สวยปานใดดอกพี่น้อง แต่พอเฮาตบแต่งออกมาน่ะจะสวยพู้นใด <laughs> แล้วแต่คนมักเจ้าค่ะ พี่น้องเจ้าค่ะ ขันหมากเบ็งทรงนี้เนาะ บางคนเพิ่นก็บ่มัก บางคนเพิ่นก็มักเนาะจ้า เพราะว่าขันหมากเบ็งทรงนี้จะเป็นทรงบานๆ คือจานดาวเทียมเนาะจ้า <laughs> เนาะ ถ้าเบิ่งถ้าชมนำกันบัดใส่ตีนแล้วเรียบร้อยพู้นแหละพี่น้องจ๋า พี่น้องเจ้าค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้าค่ะ ตอนแรกว่าจะใส่เป็นตีนขันหมากเบ็งเนาะเจ้าค่ะ เปลี่ยนใจบ่ใส่ เอาใส่พานเลยคำพอดีเนาะเจ้าค่ะ เดี๋ยวผู้ข้าจะขอตัวตบแต่งดอกไม้ก่อนเด้อเจ้าค่ะ มาเบิ่งนำกันตอนแล้วตอนสวยงามเลยจ้า พี่น้องเจ้าค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะเจ้าค่ะ ขันหมากเบ็งแบบผู้ดีเจ้าค่ะ งามบ่พี่น้อง โอ้ย มือสั่น จนค่ำจนมืดพี่น้องจ๋า ตอนนี้ 5 โมงกว่า เฮ็ดตั้งแต่ 3 โมง บ่แม่นว่าเฮ็ดนานแหละ บ่แม่นว่าเฮ็ดแล้วนานแล้วเด้พี่น้อง งัวออกจากคอก งัวน้อยม้างคอก แล่นออก ข้อยก็แล่นไล่อยู่พี่น้องจ๋า <laughs> แล่นไล่มันสิออกหนทางใหญ่สี่เลน ข้อยย้านรถชน แล้วมันเป็นโทษเขาเด้พี่น้อง งัวน้อย 2 เดือนก็เลยแล่นนำงัวเพื่อสิได้มาเฮ็ดต่อจนแล้วพี่น้องจ๋า ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ นี่เด้พี่น้อง รายละเอียดผู้ข้าก็สิให้เบิ่งใกล้ๆเนาะเจ้าค่ะ ตบแต่งด้วยดอกรักสีม่วงเนาะเจ้าค่ะ แซมด้วยดอกรักสีขาวเนาะเจ้าค่ะ ส่วนยอดก็สิใส่เป็นมาลัยรัดข้อเจ้าค่ะ จากดอกบานไม่รู้โรยสีขาว ตรงยอดก็จะเป็นดอกบานไม่รู้โรยสีขาวคือกันเนาะเจ้าค่ะ ก็สิออกมาเป็นลักษณะแบบนี้เนาะพี่น้องเจ้าค่ะ เป็นอะไรถึกอกถึกใจอยู่บ่เจ้าค่ะ ขันหมากเบ็งแบบผู้ดีเจ้าค่ะ เฮ็ดไหว้พระไหว้เจ้าก็ได้เจ้าค่ะ ตอนแรกว่าสิบ่ใส่พาน เวลามาใส่พานแล้วมันดูสวย ผู้ข้าก็เลยบ่ได้เฮ็ดตีนหมากเบ็งเนาะ หยิบแล้วก็เลยเอามาใส่พานเลยพี่น้องเจ้าขา เป็นแนวใดก็ติชมเข้ามาเด้อพี่น้องเจ้าขา ถืกอกถืกใจบ่น้อเจ้าค่ะ ผิดพลาดแนวใดผู้ข้าก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วจ้า อยู่ดีมีแฮงเบิดสู่คู่สู่คน บ่ให้เจ็บ บ่ให้ไข้ บ่ให้จนจ้า พบพ้อกันคลิปหน้าจ้า ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า